มาแล้วสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผม กับร้านเจ๊ฝนยำสวยแซ่บซิ่งณชลบุรี สวัสดีเจ๊ฝนด้วยนะคร
สวัสดีค่ะอัปเดตหน่อยค่ะ
ั บ อัปเดตอัปเดตนะผมวันนี้ พิกัดนะผมปักหลักมาปักหลักไหม
ปักหลักอยู่ที่นี่เสาร์อาทิตย์ใช
เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นะผ่มพิกัดนะผม
ตลาดนัดเรือบินบางพลีสมุทรปราการ
ตลาดนัดเรือบินนะครับทุกคน มาเลยมาเลย
เซเว่นโซนด้านหลังนะลูกค้า ที่นี่เซเว่นเยอะ
เนาะ
ตรงข้ามกันนี่ด้านหลัง
ครับ
ไทยฟู้ดเฟส
อืม
ลูกค้าเยอะที่นี่ลูกค้าแรง นี่มาวันฝนตกนี่ลูกค้าไปหมดแล้ว
เนาะ เดี๋ยวลูกค้าก็มาครับ
เดี๋ยวลูกค้าก็มา
ใช่ รอบดึกๆอยู่ถึงประมาณกี่ทุ่มครับเนี่ยประมาณโด สามทุ่ม
ถ้าฝนไม่ตกนะวันอาทิตย์เนี่ย
ครับ
สองชั่วโมงก็หมดแล้ว
อ๋อครับครับ
แต่ถ้าฝนตกก็อยู่ประมาณไม่เกินสามทุ่ม
ไม่เกินสามทุ่มครับ
ประมาณนี้แหละ ใช่
ต้องกลับดึกๆหน่อยเพราะว่ารถไม่ไม่ติดถ้าดึกอ่ะ
ใช่
ถ้ากลับช่วงสองทุ่มไม่แนะนำเลยสู้ขายอยู่ที่นี่ดีกว่านะ
ใช่ โซน
ใช่ไหมครับ
เหลือสองคิวครับได้เลย
<laughs> โซน
โซนนี้โซนนี้
ได้เลยจ้า
สั่งออเดอร์ได้เลยครับ
มาได้เพราะแรน random นะ
อ่าใช่ครับ
random ในเพจ
พี่ดูเบอร์คิวก่อนนะไอพี่ดูรายการ
นี่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้คือแบบ
ก่อนนะแล้วบอกหนูนะ
อยากรู้เลยลูกค้า เอฟ ซี ที่ไหนอยากเจอกันเงี้ยเขาก็จะไปปักหมุดที่ที่เพจให้
อืม ใช
บอ่กว่าเออพี่ลองมาดูตลาดนี้ไหมอะไรเงี้ยอ่ะพอไปปุ๊บเราก็ลงได้เลย
อืม ได้เลย
จริงๆที่เนี่ยเลือกมาวันอาทิตย์วันเดียว
ครับ
แต่ลูกค้าเยอะ
ให้การตอบรับดี
ไม่ไหวก็เลยต้อง
สองวัน
ต้องมาเสาร์กับอาทิตย์ด้วยไม่งั้นวันอาทิตย์วันเดียวหนูแย่แน่ๆเลย
นี่ ครับ เชิญชวนนะทุกคน มากินยำแซ่บๆหนึ่งสองสามอื
แซ่บๆคือเก่าค่ะ
ม มีแบบปลาร้ากับไม่ปลาร้านะทุกคน่
ใช
ใช่จ้า
แบบปลาร้ากับไม่ปลาร้า
จ้ะ
สแกนให้หนูตรงนี้ได้เลยค่ะพี่
ราคาเดิมนะผม
ใช่ค่ะราคาเดิมจ้ะ
รวมเล็กนะคะ
สุดจัด
จ้า อันนี้ไม่ปลาร้านะ ได้ครับรวมเล็กไม่ล้านะให้ของพี่เขา
พูดนะดูคิวแน่นๆนะทุกคนดู
รวมเล็กหนึ่งรวมเล็ก
แน่คิว
เจ๊สแกนหรือเงินสดดีครับอันนี้ของพี่นะ
สองรวมใหญ่หนึ่ง
มาเลยนะผมเจอกันได้เสาร์อาทิตย์
สแกนตรงนี้ให้หนูได้เลยจ้ะ นี่เบอร์คิวพี่นะ จ้า
เนี่ยลูกค้าก็จะเริ่มมาเรื่อยๆใช
น่าเริ่มลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วนะผม
่ ฝนไม่ตกไหมครับ
วันนั้นคิวคิวยาวเลย
ว้าว
มาที่มาอาทิตย์ก่อนนะสองอาทิตย์ก่อน
<laughs> ครับ
อาทิตย์ก่อนยาวมากเลยเห็นไหมื
อ
ออเดอร์ด้านนี้ได้เลยจ้า
มมา
จ้าดูก่อนได้จ้ะพี่
อันนี้เป็นเคสนะครับเนี่ย <laughs> เคสเคสผมเล่น
แรงไหม
ระวังนะพี่แรงอยู่นะอันนั้น
เคสแล้วเนี่ยเล่นเคส ครับผมครับ
ของจริงนะ
<laughs> ครับ
หนึ่งร้อยจ้า
ห้ามเข้าใกล้แม่ค้าวะ
เปล่า
อะไรนะ
จ้ะ
ห้ามเข้าใกล้แม่ค้าหรือเปล่า
นี่
ใช่ไม่ แยกถุงกันเลยนะพี่ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง
เอาทำไมไม่นั่งอยากดูอ๋ออยากดูเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ค่ะ จะจะจะอยู่ที่เนี่ยเสาร์อาทิตย์นะแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ละอาทิตย์บางทีอาจจะไปบูธดูเพจทีนะพี่นะจะติดชลบุร
อื ม นี่ทุกคน
แต่อาทิตย์เนี้ย จะมาแค่วันเสาร์วันเดียว
ทุกคนสามารถติดตามในแฟนเพจนะผมแซ่บซิ่งชลบุรีได้นะผม
ใช่ค่ะ
เอาไปติดตามรับชมมีการอัปเดตหนึ่งสองสามโอเคครับผม
พร้อมมาสั่งกับหนูได้เลยนะ ระวังรถนะพี่
ปลาร้า
แซลมอนเดี่ยวนะ
ใหญ่หนึ่งครับ
ลูกค้าก็เริ่มทยอยทยอยมาแล้วนะผม
แซลมอนเดี่ยวปลาร้าหนึ่งปลาร้า
ช่วงนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับผม
สแกนให้หนูได้เลยจ้าก็จะสแกน
หยุดแล้ว
ฝนหยุดแล้ว
ที่นี่ของกินเยอะ
ของกินเยอะโดยจะ
เรามาเรามาอยู่โซนนี้ก็สะดวกที่จอดรถ
เล็กไม่ปลาร้าครับ
ใช่ครับ
ด้วย เดี๋ยวนะ
ตลาดนัดเรือบินนี่บอกเลยว่าที่จอดรถเยอะมาก
โอ้โห แล้วของกินเยอะ
ลูกครับ
ครับ
มาก
ดู
ของกินนี้
แล้วก็เสร็จอันนี้กุ้งหนึ่งม้อนหนึ่ง
จุใจเลย
อันนี้เป็นนี่นี่ signature ของทางร้านครับ
กะละมังนี่แหละเนาะ
<laughs> signature ยกรถ ของแท้
แต่ up ราคาอันนี้ปกติแต่ก่อน สี่ร้อยแต่ว่าตอนนี้
ครับเดี๋ยวนี้
up เป็นอ่าห้าร้อยบาท
เป็นห้าร้อยอ๋อ
ใช่ แล้วก็ยำยกเล็กจากของพี่เขาอันนี้
ขอหน่อยหลายปีแล้ว
ครับ
เป็นอันใหม่สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ อ๋อ
ตามมาตั้งแต่สี่ร้อยแล้ว
อ่า
ใช่จ้ะลูกค้าตามมาตั้งแต่สี่ร้อย
ใช่ อ่าช่วงนี้วัตถุดิบมันขึ้นราคานะครับเนาะ
ใช่จ้ะ
ก็ต้องปรับ ขึ้นนิดหน่อยนะผม
ออเดอร์ดูได้นะจ๊ะสั่งได้เลยนะคะ
แต่ลูกค้าก็รับได้นะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มอนหนึ่งกุ้งหนึ่ง
ลูกค้าก็
สองร้อยห้าสิบสามร้อย
รับ ราคาได้นะครับผมไม่เป็นไรลูก
นะจ๊ะพี่จ๋า
กุ้งยังร้อยเดียวอยู่
นี่จ้า
อ๋อ นี่อันนี้เป็น
ปรับแค่ยกใหญ่ยกเล็ก
ครับ ดูเมนูได้ค่ะพี่
อันนี้ครับยกใหญ่จ้า
ได้
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับปลาร้าไหมจ๊ะ
ค่
นี
ับ
ะ
่อันนี้เป็นกุ้ง
เล็กปลาร้า
รอไม่นานนะครับทุกคน
สี่สิบหกครับ
กระปุก พี่ดูพี่หยิบได้เลยจ้ะ
โอ้
นะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบสามร้อย
ลูกค้าระวังรถหลังนะคะเดินหน้ามานิดนึงจ้า
ระวังรถข้างหลังนะจ๊ะอันนี้กุ้งครับ
เอาลูกค้าจะมารับบัตรชิว
แซลมอนสี่สิบแปดจ้ะ
ถ้าฝนไม่ตกลูกค้าก็จะมารอบัตรคิวตั้งแต่บ่ายบ่าย
สี่เจ็ดอ่ะพี่ เสร็จแล้ว
อ๋
บ่ายสาม
ยกเล็กสอง
อครับใช่ใช่
ออเดอร์ดูได้เลยจ้าดูได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ
นี่อันนี้เป็นแซลมอนนะครับขอบคุณครับ ส่วน
นี่จ้ะพี่จ๋าตอนแล้วบอก
เริ่มทยอยมาแล้วแป๊บเดียวครับรอไม่นานครับทุกคน
สี่สิบแปดแซลมอนครับ
รอไม่นานค่ะ
รอไม่นานครับ
เราไม่ให้ลูกค้ารอนานค่ะ
เชิญ
เดี๋ยวฝนตก
เชิญชวนมาเลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
กับ ยกจากชลบุรีมาถึงที่ตลาดนัดเรือบินของเรานะผม
โทษนะ
ที่
ออเดอร์ก่อนได้ค่ะ
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะผม
ตักได้เลยนะจ๊ะพี่
กับร้านสวยแซ่บซิ่งนะครับยำแซ่บๆนะครับ
กินไม่มีคิวค้างนะจ๊ะ
อืม
ถ้ารวมชุดที่พี่ฝนกำลังทำอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทจากช่องที่สองรวมทุกอย่างปูม้ากุ้งแซลมอนไข่หมึกไข่แมงดาแล้วก็ไข่แดงเค็ม
นี่ไง อันนี้เป็น อ่าสองร้อยห้าสิบบาท
น้ำยำมีสองแบบให้เลือกระหว่างปลาร้ากับไม่ปลาร้าจ้ะ
เยอะๆ
แต่ตอนนี้มันซาวหน้าเลย
<laughs>
เสร็จสองกล่องนี้เพิ่มแซลมอน ดูเมนูก่อนได้จ้า
นี่อันนี้เป็นยกเล็กนะทุกคน
ใช่จ้าถ่ายได้เลย
ถ่ายรูปได้จ้ะ
อืม สวย
เมนูด้านนี้ได้เลยครับดูได้เลยจ้ะสั่งกับพี่แองจี้ได้เลยค่ะ
บอกหนูได้เลยจ้ะแล้วหนูติ๊กให้ แซลมอนหนึ่งนะจ๊ะ ครับแล้วมีอะไรอีกไหมจ๊ะ ปลาปลาร้าไหมจ๊ะ ปูม้าปลาร้าได้เนาะโอเค
สี่สิบเจ็ด
เป็นสองร้อยห้าสิบจ้า
สี่สิบเจ็ดของพี่นะสี่สิบเจ็ด
อันนี้เบอร์คิวนะจ๊ะ อ่ะหนูคิวที่ห้าสิบ
โอเคครับ โอเคเป็นทั้งหมดนะพี่ฝน
นี่ชุดนี้ชุดยอดฮิต
ชุดหลอดเฮดหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
จากสองร้อยห้าสิบ แซลมอนสองปูม้าหนึ่ง
ยกเล็กนะครับผม ยั่วยั่วจุกจุกไปทุกกล่องเลยดูสิ
ได้
เต็มคาราเบล
ครับ
ได้ครับ
เหมือนเดิม
สี่สิบเจ็ดปลาร้า
ครับ หนูให้บัตรคิวไปแล้วเดี๋ยวทำบัตรคิวหายนะ
ทุกคนมาถึงแล้วก็ไปต่อรับบัตรคิวกับ
ใช่ค่ะ
คุณจีจี้ฝั่งนู้นก็ได้นะครับผม
ตรงได้เลย
แต่ถ้าวันอาทิตย์จะมีพี่แองจี้ช่วยรับบัตรคิว
พี่ดูแล้วบอกได้เลยจ้ะ
อ๋อครับ
แต่ถ้าวันเสาร์จะเป็นหนูกับพี่ฝนสองคน
อ๋อมาสองคนครับผม วันเสาร์แต่ถ้าสับ
ม่อนสองนะ
ใช่มอนสองปูม้าหนึ่ง
วันสอง
สี่เก้าจ้ะ ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศสดๆตอนนี้เลย
จ้าพี่
ห้าสิบเอ็ดจ้า ห้าหนึ่งครับ
ห้าหนึ่งน่าจะน่าจะเดินไปตลาดมั้ง อ๋อ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะระวังรถหลังนะคะลูกค้า
หมายเลขห้า ห้าสิบรวมถุงเดียวกันเลยนะไปไหนแล้วล่ะ
ห้าสิบน่าจะไปตลาดเมื่อกี้เขาบอกอยู่ว่าแหละของมาเอา
นี่ แล้วก็ปูม้า
ขายทุกวันป่ะตรงเนี้ย เฉพาะเสาร์อาทิตย์จ้า
เสาร์อาทิตย์ครับสัปดาห์หน้าวันเสาร์วันเดียวจ้ะแต่ถ้าปกติลงสองวัน
ครับ
ใช่ครับ อาทิตย์หน้าลงวันเสาร์วันเดียววันที่สามสิบเอ็ด
ไม่เป็นไร
ครับ
อ่า
ค่ะ
อยู่ตรง
ฮ่า
ขอบคุณ
นี้เสาร์จ้ะเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้าครับ
มี แยกน้ำก็ได้ครับ
ร้าน
จ้าพี่
ทำต่อกันยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง รวม
จ้า
มาแบบนี้สบายนะคันเดียวจบเลย
ได้ครับ รวมเล็กไม่ป้อนไม่ล้า
ออเด
สองร้อยห้าสิบ
สุดยอดครับ
อร์สั่งด้านนี้ได้เลยจ้า
สแกนได้เลยจ้ะ
ขึ้นเหนือล่องใต้ไปหมดนะผมคันนี้
นี่เบอร์คิวพี่นะ
รถอเนกประสงค์
พี่ดูเมนูขนมก่อนนะ
จุใจ
อันนี้เล็กปกติเดี๋ยวน้องบัสมาใส่น้ำยำให้นะคะแล้วก็
เล็กปกติ
เล็กจ้า
เล็กไม่
อ๋อ
พี่
ปูม้า ถ้าลูกค้าเอาแต่อะไรชุดเล็กหรือชุดใหญ่ request ได้
อ๋อสั่ง
อันนี้ลูกค้าเอาแต่เอ้ยเล็กไม่เอาปูม้าของสดก็จะมีม่อนกุ้งแล้วก็จะพิเศษพวกอย่างนี้เข้าไปแทน
ห้าสามจ้ะ
อ๋อเนี่ย
เป็นอันว่าเต็มกล่องคือเก่า
เต็มกล่องคือก็ <laughs> บ่ต้องห่วง
ห้าสี่จ้ะ
เชิญชวนนะทุกคนเสาร์อาทิตย์นะครับผม
ช้อนไม่มีเอง
ได
พบกับ
้
ร้านยำแซ่บซิ่ง เจ๊ฝนได้นะผมอยู่ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อเลยผมอยู่ไทยฟุตนะครับผมตรงข้ามกับ
ครับ ปลาร้าไหมพี่ ครับสองร้อยห้าสิบครับ
ลูกค้าระวังรถหลังนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ระวังรถนะจ๊ะสแกนตรงนี้ได้เลยจ้ะพี่ ระวังรถนะจ๊ะพี่
ของพี่เสื้อขาว
อืม ดูดิ
ไม่เอาปูม้า
ห้าสี่ละ
อ๋อนี่ไม่เอาปูม้าครับผม
ชุดนี้ก็จะทานแบบ สบายๆใช่
อ่ะต่อไปเล็กไม่ม่อนกับเล็กปกติ
เล็กปกติเล็กไม่ม่อน
เออ
เล็กปกติ
ปลาร้าจ้า
ครับ รอรับได้เลยนะจ๊ะ
มาเลยครับ เจอกันได้ เสาร์อาทิตย์ จนถึงสามทุ่มสี่ทุ่ม ถ้าลูกค้าเยอะก็ลากยาวไปได้นะผม
ครับ รวมเล็กไม่ล้า
อื้อหือ
สักครู่นะจ๊ะ พี่เงินทอนจ้า มาด้วยกันใช่ไหมพี่ จ้าปลาร้าไหมจ้า
เล็กปกติ
เล็กปกติ
นี่ไม่เอาแซลมอน
แกเลยเงินสดอีกจ้ะพี่
ห้าหกครับ หมายเลขห้าหก ตัดออกถาวรเลยครับ
ไม่พี่ไม่มีนะครับไม่มีมาเป็นปีแล้วครับ
ตัดออกเลยจ้ะพี่จ๋าแพงเกิน เอามาเพิ่มราคาก็โดนดราม่า
<laughs> ครับ อ่า
ถ้าถ้าให้ขึ้นราคาเลิกขายแล้ว
ตัดออกเลยจ้ะ
ครับอ่า
หนูบอกแล้วไม่ขึ้น
หนูไม่ขึ้นเลย
ได้ก็เลยตัดออกไปเลยดีกว่า
ถ้าถ้ากินยำแพงกว่านี้ กินกับข้าว
ไม่
อ๋
ยังดีกว่า
ปลาร้านะ
อครับ
สงสารลูกค้า
ครับ
อันนี้พูดจากใจแบบไม่
หนึ่ง
อืม
ครับ
มาแล้ว
ทยอยมาแล้วลูกค้า
สั่งได้เลยนะจ๊ะ
ขนาดขายมาสามปีฝ่าเราเพิ่งขอขึ้นเนี่ย
ลูกค้ามาใหม่ออเดอร์ด้านนี้ได้เลยจ้า
<laughs>
ร้านยำแซ่บซิ่งชลบุรีจ้า
อะไรนะ
ปกติไม่เคยพัก อ๋อ ให้ลูกค้าก่อน
เอาอะไรลูกกินม่อนเหรอ
อือหือนี่ครับทุกคน
พี่อันกี้ขอบาท
นี่
เล็กปกติหนึ่งเหรอ
เออใช่
ของรถโตะ
ไม่มีที่ชั่งน้ำหนัก
ห้าร้อยเหมือนกัน
สี่เก้าเก้า ฮะ
ห้างห้างก็ไม่ค่อยเข้าแล้วค่ะ
เล็กนะ
ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
เพราะว่า
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ไง
เดินทางไกลเนาะครับผม
ฟังนะ
ครับ
ขายในห้างนะ เวลาห้างกี่โมงคะสิบโมงปิดสามทุ่ม
สิบโมง ครับ
ตั้งอย่างเงี้ยสองชั่วโมงก็หมด
อ๋อ
โอ้เบื่อเรื่องเวลาอย่างเดียว
ครับ แล้วก็เดินทางไกลด้วยนะอีกทีหนึ่งครับผม บางทีไปชัยภูมิอย่างเงี้ย
ขายตลาด
ไกลเหมือนกันนะ
ขายตลาดมันกว่าจอดปุ๊บจ้ำลงเลย
ครับ <laughs> ใช่
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
อ๋อ ตอนนี้ก็ออกบูธแค่อะไรนะหน้าบิวตี้ตรง แปดริ้วใช่ไหมครับ
ใช
อื่ม
หลักๆก็จะมีแน่นอนนะฮะ ตลาดนัดเรือบินเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ วันจันทร์สลับสองที่เซียรังสิตสตรีทฟู้ดกับ แปดริ้วฉะเชิงเทรา
ครับ อ๋อ
แล้วก็วันพุธโรงพยาบาลตลาดรถพุธทักษิริกิติ์สัตหีบ
อืม
ใช่พฤหัสศุกร์ประจำอยู่ที่ชลบุรี วัดทองคุ้งค่ะโซนนาป่าอมตะ
ชลบุรี ครับ ใครใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะครับทุกคน
ใช่ จะมีอยู่แค่นี้ค่ะ
อืม วับ เรียบร้อย
ของพี่ห้าสองครับ
เอาอะไรลูกกินแซลมอนเหรอ
รอรับออเดอร์เลยจ้า
กินแซลมอนไหมคะ ยกเล็กนะฮะได้
ยกเล็ก นะครับ
ลูกค้าจะกินเลยก็ราดมา
นี่ อันนี้ลูก
แล้วก็มีกะละมังแล้วก็จะหยอด
นี่ครับ
ด้านนี้ได้เลยครับ
ไข่แมงดาค่ะ
ดูก่อนได้ครับ วัตถุดิบมันจะขาดวันนี้จะขาดไข่ปูหนึ่งอย่างนะครับ
อืม
แซลมอน
ปลาร้าไหมครับ
อื้อหือ
ปลาร้าได้นะโอเค รวมเล็กปลาร้าหนึ่ง อ่าน้องสาว
มาลูกค้าสั่ง
ครับ
อันนี้คลุกไปเลย ยำไปให้เรียบร้อย
ครับผมได้ครับพี่
สองร้อยห้าสิบไม่น้อยนะ
นี่ใช่ครับ เยอะ โอ้โห ดูดิ
เยอะอยู่นะ อันนี้เป็นน้ำยำสูตรปลาร้า
น้ำยำปลาร้าหอมๆเหมือนเดิม
ได้กินแล้ว
หนึ่ง สอง สาม โอเคครับผม เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคิวนะครับผม
อ้าว ไปรับผิดชอบ
คลิปนี้ครับผมบ่าวนิพนธ์ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
ปิดฝา
ทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม
เล็กปกตินะติเตี้ย
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านยำสวยแซ่บซิ่งชลบุรีนะผมร้าน
ได้จ้าเล็กปกติจ้า
ฝากด้วยนะคะ
เจ๊ฝนกับคุณวัดนะครับผมเสาร์อาทิตย์เจอกันที่ตลาดนัดเรือบินนะครับ ตรงข้ามกับ อ่าร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็ไทยฟู้ดนี่ตรงนี้ครับผม
ไทยฟู้ดเฟสมาร์เก็ตฝั่งนี้จะเป็นเซเว่นค่ะ
นี่ครับผม
ลูกค้าถ้ามาก่อนเวลานะคะ ในช่วงวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ลูกค้าจะรอตรง
อ๋อนี่ตรงนี้มีเก้าอี้ครับผม
นั่นนะคะใช่ด้านบนเซเว่นก็จะเรียงแถวกันรอตรงนั้นเลยใช
อ๋อเป็น่ระเบียบเรียบร้อยเหมือน
ใช่มีเก้าอี้ให้ของเรา
เหมือน เหมือนเหมือนกับที่เราเจอกันที่ตลาดลานทรายนะครับผมเหมือนแบบนั้นเลย
ใช่ ใช่ลูกค้าที่นี่น่ารักค่ะ
โอ้โห
ลูกค้าจ๋า
เป็นอะไรนะคิดถึงบรรยากาศเดิมๆกลับมาแล้วนะครับทุกคน
อืมกลับมาแล้ว กลับมาที่นี่แหละใครอยาก
อยู่กลับมาที่ตลาดนัดเรือบินนะครับผม
ใครอยากสัมผัสกับบรรยากาศเดิมๆนะคะ เจอกันที่เสาร์อาทิตย์นะคะ
อ่า
ตลาดนัดเรือบินบางพลี
นี่ครับผม
สมุทรปราการนะคะ
ครับผมมา
เริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ลูกค้าจ๋า
อ่านี่ครับคลิปนี้บ่ายผมนิพนธ์ฝากไว้ตรงนี้ก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับหน่อย